สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับ Vogue Beauty แล้วก็ปอย Puffpoy นะคะ วันนี้มีเมคอัพมาฝากถึง 2 ลุคด้วยกัน ต้อนรับวาเลนไทน์นี้สำหรับใครที่จะต้องการไปเดท ก็จะมีทั้งลุคที่สำหรับสาวหวานๆแบบ sweet sweet มาเริ่มกันที่หลังจาก เราได้ลง prep skin ก็คือมีน้ำตบ มี day cream ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมผิวกันต่อด้วยการลง Hydrating Primer ค่ะ รองพื้นที่เลือกใช้นะคะก็ Hourglass Seamless Foundation นะคะ หลังจากที่รองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีการเซตแป้งฝุ่น แล้วก็ปัด Illuminating หน่อยๆ ไฮไลท์เป็นพื้นไว้ก่อนเราจะได้รู้ว่าต่อไปเราจะใช้ สีแก้มหรือสีตาแบบความเข้มประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปก็เป็นการแต่งตานะคะ ก็จะใช้ NARS Orgasm Powder ตัวนี้ก็ปัด ทั้งบนและล่างของเปลือกตาเลย ส่วนตาข้างล่างนะคะปอยก็จะ เลือกทาอายแชโดว์จาก NARS เมื่อกี้สีเดิม แต่ปอยจะทาตรงหัวกับหางก็จะเว้นตรงกลางไว้ก่อน เพื่อตรงกลางเนี่ยเราจะได้ใส่ความ glitter ให้มันดูป๊อปออกมา ดูมีมิติ ต่อมานะคะจะใช้อายแชโดว์ที่มีสีชมพูหน่อย จะใช้ช่วงบริเวณรอยพับตานะคะ แปรงที่ใช้เนี่ยก็เอาที่มัน ใหญ่หน่อยจะได้กระจายตัวอายแชโดว์ได้ดีขึ้น ต่อไปเป็น highlight stick เนื้อครีมนะคะ ใช้ตรงหัวตา แล้วก็ตรงกลางตา รวมถึงที่เราเว้นไว้ในตอนแรกนะคะ แล้วก็ เป็นการเหมือน blend รวมอีกทีนึง ก็จะใช้ Hourglass แป้งไฮไลท์ตัวแรกปัด รอบๆตาเลย ต่อไปเป็นการ on top glitter บนตานะคะ ก็จะใช้ Bobbi Brown ตัวนี้เป็น eyeshadow แล้วก็เป็นไฮไลท์ที่สีแบบ translucent แต่มีความประกาย diamond ต่อไปก็จะเขียน inliner ไม่อยากใช้สีดำเพราะจะดูแข็งจนเกินไป ก็จะใช้สีน้ำตาล แล้วก็เอา eyeshadow สีน้ำตาลอะมาเกลี่ยให้มันฟุ้งอีกทีนึง หลังจากนั้นก็ดัดขนตาแล้วก็ปัดมัสคาร่านะครับ แล้วก็มาปัดคิ้วให้ดูสี soft ลงกับมัสคาร่าคิ้วสีน้ำตาลที่อ่อนกว่าผมหน่อยๆ ต่อไปนะคะบำรุงปากด้วย YSL Lip ตัวใหม่นะคะ เป็นหัวใจโอเคแล้วก็ on top ด้วย ลิปที่สีมันสดใสขึ้นมาหน่อย ต่อไปก็ คิดว่าจะปัดแก้มนะคะ แต่ก็จะคิดว่าจะใช้สีส้มหน่อยๆ ปัดเบาๆ ให้ดูเป็นละเรื่องพอเพราะว่าเราจะเน้นปาก สุดท้ายก็ เป็นการเก็บ มิติใบหน้านะคะ ปัดบางๆ แต่ว่าไม่ต้องให้ดูเห็นเป็นเส้น contour นะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับลุคสำหรับวาเลนไทน์นี้สำหรับลุคต่อไปเนี่ยใครที่อยากดู fierce หรือว่าอยากแต่งตาที่ดูโดดเด่น เดี๋ยวจะมาสอนเทคนิคกันว่าจะเลือกใช้สียังไง Product อะไร แล้วก็เทคนิคการแต่งตา แบบไหนบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ก็หลังจากที่เตรียมผิวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแต่งตากันก่อนเลยนะคะ โดยสีที่จะใช้ก็เป็นเนื้อ matte ทั้งหมดเลยนะคะ ก็เราจะใช้ 3 สีนี้ผสมกันนะคะ แล้วก็ใช้สีเดิมนะคะ แต่เป็นแปรงที่เล็กลงทำด้านล่าง ต่อไปก็ใช้เป็น Long Wear Eyeshadow แบบ stick นะคะ สี น้ำตาล เข้มหน่อย ใช้ตรงบริเวณ โคนขนตาค่ะ ก็จะเน้นช่วงตรงหาง ให้หนาขึ้นนิดนึง จะเห็นช่วง V line รอยต่อตรงนี้ค่ะ ให้ใช้นิ้วดึงขึ้น ลากให้มันต่อกัน ต่อไปนะคะใช้ Eyeshadow สี น้ำตาลประกายทอง ใช้ต่อจากช่วงบริเวณที่เราลง cream shadow เมื่อกี้ทำให้ทุกอย่างมันดู soft ลงนะคะ ต่อไปก็จะใช้สีน้ำตาลที่เข้มขึ้นกว่าตอนแรกสุดที่เราลงนะคะ มาเกลี่ย แล้วก็ ใช้ สีเดิมเมื่อกี้นะคะ ขึ้นเป็นโครงตรงกระบอกตาด้านหน้า แล้วก็เป็น inliner นะคะ สีน้ำตาลเข้ม เดี๋ยวเรามาปัดขนตากันก่อนแล้วปอยจะติดขนตาปลอม เฉพาะส่วนหางตาให้มันดูวิงยาวออกไปก่อนนะคะ อาจจะเติมปัดคิ้วหน่อยให้ดูเป็นเส้นตั้งมากขึ้นก็ได้ แล้วก็ใช้ liner ดินสอตัวเดิมนะคะ ก็มาสคาร่าเป็นการ เก็บขนตาให้ อยู่ด้วยกัน จบสุดท้ายด้วยตานะคะ ให้มัน sparkle ขึ้นจะใช้ตัว shimmer จากเซล่าค่ะ เหมือนจะ dot บริเวณข้างล่างเล็กน้อย แล้วก็ช่วงหัวตานิดนึงนะคะ แนะนำว่าอาจจะใช้cotton bud ก็ได้ค่ะ ค่อยๆแบบ ใส่เข้าไปทีละนิด มาถึง part การทาลิปสติกนะคะปอยจะใช้ทั้งหมด 3 สี ซึ่งเป็น 3 โทนเลย ก็จะเป็นโทนออกส้มนูดแล้วก็ gloss ที่เป็นนูดส่วนสีที่เป็นสีหลักเนี่ยก็จะเป็นสีที่ออกนูดชมพู น้ำตาลด้วย เริ่มจากใช้นูดเนื้อ matte เนี่ยทา ทั่วริมฝีปากเลย ทาในลักษณะที่เบลอๆเพื่อจะได้ ง่ายต่อการ blend สีต่อไป สีต่อไปนะคะก็จะเป็น นูดชมพูน้ำตาล จากนั้นก็ใช้ gloss สีนูดนะคะ สุดท้ายเป็นการ contour กรอบหน้านะคะ แล้วก็ปัดแก้มเล็กน้อย แล้วก็shading ดั้งด้วยค่ะ ก็ไฮไลท์อาจจะผสมสีกันก็ได้ อาจจะเล่นให้มันสนุกมากขึ้น ก็อาจจะมีทั้งสีเงิน สีทองรวมๆกันก็ได้ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับลุคนี้ ใครที่ชอบลุค fierce fierce ก็อาจจะเน้นการแต่งตาก็ได้บางทีลุคเซ็กซี่เนี่ยไม่จำเป็นต้องปากแดงเสมอไปนะคะสำหรับสาวๆที่ชอบในการแต่งหน้าสามารถติดตามทิปส์การแต่งหน้าดีๆได้ที่นี่ Vogue Beauty ค่ะ